สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่านวันนี้โบพาทุกคนมาอยู่ที่ เดอะ แพลนท์ อ่อนนุช มอเตอร์เวย์ค่ะ ต้องบอกว่าบ้านเดี่ยวหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยวที่เจ้าของเพิ่งจะรีโนเวทใหม่ทั้งหลังค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นที่ติดตั้งระบบสมาร์ทโฮมทั้งหลังนะคะ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงและผ่านโทรศัพท์ออนไลน์ได้ค่ะ หลังนี้นะคะ เนื้อที่ดิน หกสิบจุดหก ตารางวาค่ะ และมีพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านที่มากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ตารางเมตร มีด้วยกันทั้งหมด สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำนะคะ ระหว่างชมบรรยากาศภายในบ้านนะคะ โบขออนุญาตพูดเรื่องจุดเด่นทำเลของโครงการนี้ค่ะ เดอะ แพลนท์ อ่อนนุช มอเตอร์เวย์ นะคะ จะตั้งอยู่บนถนนลาดกระบัง ฝั่งมุ่งหน้ามาทางแยกลาดกระบังค่ะ ใกล้จุดขึ้นลงมอเตอร์เวย์ ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบัง ใกล้แอร์พอร์ตลิงก์สุวรรณภูมิ และยังใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาบ้านที่พร้อมอยู่นะคะ แล้วก็เป็นทำเลที่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนัดชมได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าหลังนี้นะคะ ใครได้ไปเนี่ยคือคุ้มมากๆค่ะ หากใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทรด้านบนได้เลยนะคะ โบยินดีให้บริการพาชมค่ะ ขอบคุณค่ะ